Majesty 2024 ครับ แต่งอยู่ในงบ 250,000 ได้อะไรบ้างครับ พามาชมกันเลย เริ่มต้นนะครับที่ item แรกครับจะเป็นโลโก้แก้วนะครับ อันนี้ถ้าสีขาวเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าดูสวยขึ้นแล้วหรูขึ้นมากๆนะครับ พร้อมกับชุดแต่งโหดๆแบบนี้ครับเขี้ยวโครเมียมนะครับ ให้fitment รถนี่ดูเต็มขึ้นนะครับ แล้วก็ต่ำลงมานิดนึง สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดครับตัวนี้นะครับ เป็นผ้าแท้จากโตโยต้านะครับ พร้อมกับ side skirt ด้านข้างนะครับ ชิ้นนี้นะ ลากยาวครับไปถึงด้านหลังครับนะมาในส่วนของด้านหลังนะ เราจะเป็นแบบท่อคู่นะครับ แบบนี้นี่ ให้รถดูแบบเตี้ยลงนะครับ แล้วก็ดูแบบโหดขึ้นนะครับ พร้อมกับโลโก้แก้วตรงนี้นะครับ ได้โลโก้แก้วด้วย แล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมมือเปิดประตูตรงนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้ครับก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแหละครับ Majesty ทุกคันฝาหนักมากนะครับ แนะนำให้ติดตั้งนะ อ่ะตัวนี้คันนี้ด้วยปูพื้นด้วยนะครับ เป็นลายไม้นะครับแบบนี้ สวยงามนะครับคันนี้ไม่ได้ขยับรางไม่ได้ถอยเบาะอะไรพวกนี้มานะครับ ทุกอย่างเป็นเดิมๆหมดลูกค้าบอกใช้ทุกคนนะครับพร้อมมีสวิตช์ปิดฝาท้ายมาให้ตรงนี้นะครับกดหนึ่งครั้งครับพาไปดูด้านในต่อนะครับเริ่มที่ด้านหน้าเลยคันนี้แน่นอนครับขาดไม่ได้จะเป็น scuff plate นะครับ แล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับ นี่ของ DTE นะครับจากเยอรมันเลย พร้อม USB ชาร์จนะครับนี่สำหรับคนขับตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดไฟนี่ไฟข้างหลังก็จะติดนะครับอ่ะมาดูด้านหน้าก่อนผมพาชม ในส่วนของด้านหน้าสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากเปลี่ยนจอ Android นะครับอยากเป็นระบบเดิมรถก็สามารถใส่ Android Box ได้นะครับแบบนี้นี่พอกดปุ๊บหน้าจอเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะพอใส่ปุ๊บเราจะเปลี่ยนหน้าจอให้เป็นโทรศัพท์ Android หรือแท็บเล็ต Android เครื่องหนึ่งครับตัว Android นี่ครับสามารถรองรับการใส่ซิมนะครับ Wi-Fi นี่อ่ะผมเปิดให้ดูสักอันหนึ่งลื่นๆนี่อ่ะพร้อมกล้องกระจกครับตรงนี้นะครับกล้องกระจกดียังไงสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วก็ยังสามารถลดมุมอับรถตู้คือด้านหลังจะมองยากนะอันนี้พอเราติดกล้องนี่ดูง่ายเลย เราปรับมุมแบบนี้ได้เลยครับแล้วก็บันทึกได้ด้วยนะครับแบบนี้ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ครับเรากดปิดได้เลย เป็นกระจกธรรมดานะครับ พอกดปุ๊บก็จะติดขึ้นมานะครับตัวนี้ครับผมเปิดเพลงเพลงหนึ่งนะครับลิงก์พวงมาลัยทุกอย่างยังสามารถใช้ได้นะครับ แบบนี้ นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปดูชั่นด้านหลังกันต่อว่าเราทำอะไรเพิ่มไปบ้างนะครับมาเปิดประตูปุ๊บครับแน่นอนครับต้องมีบันไดเพราะว่ารถเดิมๆก้าวยากมากนะครับเนี่ย แบบนี้ใช่ปะเรามีบันไดครับ เราเดินขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ นี่มีพื้นลายไม้สวยๆนะครับ เราสไลด์เบาะครับอ่ะไปด้านหลังปุ๊บทีนี้เราใส่หน้าจอ Android นะครับขนาด 17 นิ้วนะครับตัวนี้รองรับ HDMI นะสามารถรับภาพจากจอหน้าให้เล่นพร้อมกันได้อ่ะผมทำให้ดูก่อน ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยด้านหน้าเล่นอะไรนะครับ เราก็ดูตามทั้งคันดูเหมือนกันหมดนะครับ หรือถ้าเราอยากเล่นแยกก็ได้นะครับ ตัวจอเป็นแบบสัมผัสนะครับ ขนาด 17 นิ้ว เป็น Android รองรับ Wi-Fi นะครับ เราดูแยกได้เลย SPay YouTube อะไรพวกนี้เราดูได้หมดนะครับ เลื่อนเลื่อน นี่แบบนี้นะครับ นี่นี่นี่โอ้ดู The Voice เนี่ยคนนี้ผมชอบมากเลยเนี่ยขวัญใจเนี่ยเพลงเพราะมากนะครับวันนี้
2024
เสียงก็จะออกแบบนี้นะครับ
สนับสนุนโดย
อ๋อปกติเลยครับลื่นๆนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อเพิ่มความสวยงามให้ในรถนะครับพร้อมกับไฟ ambient light แบบนี้นะครับเราไม่ต้องเปิดแบบวิบวับแบบนี้ก็ได้นะเราสามารถกดหยุดได้ผ่านรีโมทนะครับอ่ะผมกดหยุดครับเป็นสีแดงอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ สีขาวนะครับได้หมดสีฟ้า นะครับ แบบนี้ control ได้ง่ายๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะ ที่เท้าแขนคนขับนี่เห็นปะ มันจะยากมากเลย นี่ใส่ที่เท้าแขนนะครับ สบายนั่งสบายเดินทางไกลสบายแน่นอนนะครับอ่ะโอเคสำหรับคันนี้ครับ อยู่ในงบ 200,000 กลางๆนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับ full บันได นะครับ scuff plate พื้นไม้ option จอหน้าหลังนะครับ นี่จัดเต็มเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ใช้ Majesty 2024 อยู่นะครับ อยากหาแนวทางการแต่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถทักเข้ามาที่ AUTO LIFT TECH ได้นะครับ อยากได้อะไรเราจัดให้ได้หมดครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ